ยเรีนวันนี้ครูมีอะไรจะเล่าให้ฟังนะในหลวงของเราท่านทรงเป็นมากยิ่งกว่าพระมหากษัตริย์เพราะทรงเป็นพ่อและทรงเป็นมากยิ่งกว่าพ่อเพราะทรงให้มากกว่าชีวิตหากว่าประเทศไทยเปรียบเสมือนต้นไม้พ่อของเรา ก็ทรงห่วงใยบำรุงรักษาด้วยน้ำจากพระไทยจนต้นไม้เติบโตยิ่งใหญ่ตลอดระยะเวลาห้าสิบปีต้นไม้ของพ่อต้นนี้เราจะช่วยกันรักษาให้ยิ่งใหญ่และยังคงเติบโตตลอดไปนับพันนับหมื่นปี ปลูกต้นไม้ไว้ให้เราเพื่อวันหนึ่งจะบังลมหนาวและคอยเป็นร่มเงาปลูกไว้เพื่อพวกเราทุกๆคนพ่อใช้เหงือแทนน้ำรดลงไป ออกใบออกผลให้เราทุกทุกคนเติบโตยังร่มเย็นในบ้านเราผ่านแล้วห้สิบปีต้นไม้นั้นสูงใหญ่ลมแรงเท่าไรก็บันเทา เก็บกินแตกใบเพื่อให้ร่มเงาคอยดูแลเราให้เรายาง take it to มืนปีต้นไม้ที่ก่อปลูต้องสวยต้องอึดงามและย,ยิ่งใหญ่สื่สารและติดตามจากรอยที่พ่อตั้งใจเมื่อเราจะเทไปจากหัวใจเมื่อเราจะเทไป